หมวยเก็บของ เก็บเข้าบ้าน แคมปิ้งนอกบ้านเรา ไม่ทันแล้ว มาแล้วนะ มาแล้ว
ขอกินคนนึงก่อน
เข้าไปต่อในบ้าน มาทำไม แม่ทำวิดีโออยู่นะ
เอ้า
ไม่ทันละ ไปต่อในบ้าน ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน
ก่อนที่จะต่อในบ้านไปปิดหน้าต่างก่อน
โน่นมาแล้วอ้าวหนูเก็บของแม่ปิดหน้าต่าง โอเคไหม
โอเค
ว้าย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  ว้ายว้ายว้ายจะรอดไหม จะรอดไหมจะรอดไหม เป็นไงล่ะ บรรยากาศบ้านย่านะ แอบมองบ้าน ข้างๆด้วยนะทุกคนดูฟ้า เลยกินข้าวไม่อิ่มเลยทุกคน ไม่ใช่ว่ากินข้าวไม่อิ่มกินข้าวไม่หมดเนาะ แต่อิ่มเลย <laughs> วิ่งเก็บนู่นเก็บนี่กัน ดูบรรยากาศเยี่ยมเลย เสร็จแล้วไอ้หมวยไม่ต้องเอาโต๊ะเข้าสิ โต๊ะไม่ต้องเอาเข้าลูก
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ทำไมล่ะทำไมไม่ได้
มันไม่อยู่
มันก็เป็นไรไปแล้วก็ปล่อยมันไว้เลยโต๊ะอะ โต๊ะไม่ต้องเก็บ เก็บทำไมล่ะโต๊ะ ไม่ใช่มันโอเคอยู่ จะเป็นไรเวลาโต๊ะปล่อยทิ้งไว้นี่แหละ เย็นเลยอ่ะ เย็นฉ่ำใจ
ปิดประตูเลยไหม
ปิดประตูเลยลมมันแรง
หนาวมาก
โอเค
โอ้ยหนาว
หนูเปิดไฟตรงนู้นเปิดไฟในบ้านไฟห้องน้ำปิด ไม่ต้องเปิด เปิดดวงเดียวพอ สรุปจะตกไหม
ถ้าไม่ตกล่ะ
เหมือนก็มันจะเล่ไปทางอื่นแล้วอ่ะ
เอ้า
บรรยากาศดีไหมล่ะ นี่คือบ้านย่านะคะ ต้นไม้มันคงเห็น ได้กลิ่นฝนเนาะ มันรู้สึกมีชีวิตชีวา แต่เมื่อเช้าย่าก็รดน้ำให้มันแล้วนะเนี่ย <laughs> กล้วยสู้ชีวิต ทุกคนเห็นไหม กล้วยสู้ชีวิตของย่านะ นี่ จะขยายได้ไหมนะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูเนาะ ขยายได้ไหมอ่ะ เนี่ย มาอยู่มุมเลย เห็นไหม <laughs> มันช่างแกร่งจริงๆ <laughs> ต้นอื่นเขาไม่ค่อยอยากจะขึ้น ไม่ค่อยอยากจะเป็น กล้วยนี่พยายามสุดๆ ที่จะอยู่รอดให้ได้ มองแล้วก็ได้แต่คิดได้แต่เพ้อฝันไปเนาะ ปลูกอันนู้นทำอันนี้ ถ้าตกจริงๆก็ดี ย่าจะเอาเม็ดมะรุมไปปลูกเลย เพราะว่ามีฟางมันคงรอด มันต้องรอด ต่อให้ย่าไม่อยู่สัก 2-3 วันมันก็รอด เสียดายพันธุ์แตงไทย มันคงไม่รอดแน่ เพราะว่าย่าไม่ได้เอาฟางรองหลุม ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อมาใหม่ เดี๋ยวทำกันใหม่ เล่ไปทางนู้นแล้ว ไม่ตกแล้วมั้งหมวยเอ้ย ฝากคลิปบรรยากาศสวยๆที่บ้านย่าไว้ด้วยนะคะทุกคน ขอหนึ่งกำลังใจกดไลค์กด love ให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่ง love นะคะ ไม่รู้ว่าปลายทางฝันจะไปถึงไหน แต่ก็พยายามไปต่อนะ พยายามไปต่อ ขอแค่เพียงมีแรงใจเนาะ เราก็จะเดินไปได้ ล้มลุกคลุกคลานก็พยายามจะก้าวไปให้ได้ค่ะทุกคน ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ย่าก็จะบ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ